ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อเพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวที่เต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวอีกดวง
และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า เพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อม
อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน คำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เจอหัวใจมาไทยเจอ all day and night เธอมานั่งนอนเดินข้างในใจ ไม่เข้าใจตัวเองขึ้นทุกที
บอกตัวเองอย่าไปคิดอะไร รู้ว่าเราไม่ควรจะเป็นฉัน
น่าเสียดายน่าเสียดายแค่ลุกขึ้นมาและทำมันด้วยหัวใจ อย่ากลัว กับคำว่าแพ้
นาฬิกายังเดินและหมุนอยู่ทุกวัน เพียงแต่ความทรงจำของฉัน ไม่หมุนตาม มันหยุดไว้ตรงภาพเหล่านั้น วันเวลาที่แสนงดงาม ทุกคืนยังจดจำและยังคงเฝ้าคอยอีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที ให้เธอคนนี้คนเดิมกลับมา
ตัวหนังสือที่เธอเขียนไว้อยู่ที่เดิม รูปที่ถ่ายด้วยกันยังวางอยู่ไม่ ไกล ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนั้น แค่ต้องการเธอกลับมาข้างกาย ให้แลกด้วยสิ่งใด จะทำเพื่อพบเธอ อีกสักครั้งฉันอยากจะฟังเสียงของเธอ ยังคิดถึงเสมอไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนคำอธิษฐานด้วยน้ำตา ก็ไม่รู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม เฝ้ารออยู่ทุกนาที
สวัสดีครับชาว G Member ผมแกงส้มเดอะสตาร์นะครับ ตอนนี้รู้สึกมีความสุขมากๆครับ แล้วก็แบบตื้นตันมันบอกไม่ถูกครับ คือเหมือนวันนี้เรามาทำในสิ่งที่เรารัก แล้วเราก็ได้ความรักตอบกลับมาเยอะแยะมากมาย มีความสุขมากๆครับ ไม่ว่าใครจะได้เป็นเดอะสตาร์คือยังไงพวกเราก็คือพี่น้องกัน พวกเราก็รักกัน แล้วเราก็ยินดีที่พี่น้องของเรานะครับ ได้ประสบความสำเร็จได้เป็นเดอะสตาร์ครับผม
สวัสดีชาว G Member นะครับผมโดม The Star 8นะครับ มันช็อกครับมันเหมือนไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นแล้วมันก็แบบตกใจอะไรเงี้ยครับไม่เคยคิดเลยจริงๆผมต้องบอกว่าคือทุกๆครั้งในแต่ละรอบคือแค่ลุ้นให้ตัวเองได้ผ่านแต่ละรอบอะไรเงี้ยครับก็คือไม่เคยคิดแบบหวังไปไกลอะไรขนาดนั้นก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับ แฟนๆนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่ส่งกำลังใจส่งแรงโหวตเสียงเชียร์ต่างๆนานามาให้นะครับ ผมอาจจะ รับรู้ได้ไม่หมดว่าจากไหนจากใครบ้างแต่ผมรู้สึกได้ว่าทุกคนส่งกำลังใจมาแล้วก็ผมอยากจะขอบคุณมากๆครับผมสัญญาว่าจะตอบแทนด้วยการทำตัวเองให้ดีที่สุดทำตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ
และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว